ก่อนจะดูคลิป อย่าลืมกดติดตามช่องสิบทิศด้วยนะคะ
ตอนที่ 216 ใช่ไหมล่ะ นายท่านไปเชิญทุกคนนั่งที่ห้องโถงด้านหน้า บ่าวรับใช้ก็รีบยกน้ำชา พ่อบ้านก็รีบลงไปเตรียมอาหารกลางวัน บอกว่ามาดื่มน้ำพักเหนื่อย แต่แน่นอนมันไม่ง่ายเหมือนการดื่มน้ำตามธรรมชาติ ทุกคนต้องการกินข้าวและพูดคุยไปด้วยกัน ฟูเซียนลิงผู้พิพากษามณฑลเคยชินกับมันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว เพราะทุกครั้งที่เขาลงพื้นที่ในชนบท เขาจะได้รับการต้อนรับจากหลี่จางผู้ใหญ่บ้านหรือเซียนเชิญ ไม่ก็เศรษฐีที่ดินจากพื้นที่โดยรอบถิ่นนั้น นายท่านไปยังมีประสบการณ์ในการต้อนรับเจ้าหน้าที่ที่ลงพื้นที่ชนบทอีกด้วย ก่อนอื่นเขาจะถามเกี่ยวกับสถานการณ์ในพื้นที่อื่นๆก่อน แล้วค่อยถามเกี่ยวกับการจัดการในปัจจุบันในเมืองมณฑลหลังจากนั้น เมื่อพูดถึงการเก็บเกี่ยว ฟูเซียลิงผู้พิพากษามณฑลรู้สึกปวดหัว และหันไปถามหลี่จางผู้ใหญ่บ้านและหัวหน้าหมู่บ้านเกี่ยวกับสถานการณ์ในหมู่บ้านชีหลี่แห่งนี้ หลี่จางได้แต่ถอนหายใจและขอให้หัวหน้าหมู่บ้านเป็นคนพูด สิ่งของที่บ้านสามารถปลอมแปลงตบตากันได้ แต่พืชผลในทุ่งนาที่ปลูกเอาไว้นั้นปลอมแปลงตบตากันไม่ได้ เขาแค่อยากจะบอกว่าสถานการณ์เป็นไปในเชิงบวกมาก มันยังดีอยู่มาก แต่เซียนลิ่งผู้พิพากษามณฑลจะเชื่อเหรอ ทันทีที่เซียนลิ่งเดินเข้าไปในพื้นที่ปลูกข้าว เขาก็จะเห็นทุกอย่างด้วยตาตนเองอยู่แล้วนี่นา ใช่ไหมล่ะ สำหรับพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรงที่สุดสองแห่งในหมู่บ้านชีหลี่ หนึ่งในนั้นอยู่ริมลำน้ำและพวกเขาเพิ่งเดินจากอีกฟากหนึ่งของลำน้ำมาทางด้านนี้ และฟูเซียนลิ่งผู้พิพากษามณฑลย่อมต้องได้เห็นมัน เมื่อเห็นหลี่จางผู้ใหญ่บ้านถอนหายใจ หัวหน้าหมู่บ้านก็แอบเหลือบมองหม่านเป่าอย่างเงียบๆ จากนั้นก็ถอนหายใจและตัดสินใจเริ่มต้นคร่ำครวญร้องไห้อย่างน่าสงสาร เชื่อหม่านเป่าดีกว่านะตอนนี้ เหล่าโจผู้เป็นพ่อก็ซื่อๆเขาไม่รู้เสียแล้วว่าในลำไส้ของหัวหน้าหมู่บ้านที่มีศักดิ์เป็นหลานอาของตนเองนั้น แอบซ่อนอะไรอยู่บ้าง กี่พับกี่ขด เขาแค่รู้สึกว่าสิ่งที่หัวหน้าหมู่บ้านพูดนั้นถูกต้องเลย ถูกต้องทุกอย่าง เขาจึงนั่งข้างๆและพยักหน้าเห็นด้วยครั้งแล้วครั้งเล่าอย่างจริงใจและซื่อสัตย์ ในความเป็นจริง สถานการณ์ในหมู่บ้านชีหลี่ยังดีกว่าสถานการณ์ในหมู่บ้านแห่งอื่นที่ฟูเซียนลิ่งผู้พิพากษามณฑลเคยไปเยี่ยมชมมาก่อนเสียด้วยซ้ำไป นั่นเป็นเหตุผลที่เขายิ่งกังวลมากขึ้นไปอีก เมื่อพื้นที่ได้รับผลกระทบมีขนาดใหญ่มาก หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง เขามองไปที่นายท่านไปและถอนหายใจกล่าวว่า เขตปกครองได้ออกคำสั่งภาครัฐให้แต่ละมณฑลรวบรวมเหยื่อผู้พลัดถิ่น แม้ว่ามณฑลลั่วเจียงของเราจะอยู่ห่างไกลอยู่สักหน่อย แต่ผู้พลัดถิ่นจำนวนมากก็หลั่งไหลเข้ามาในลั่วเจียงของเราเช่นกัน ไม่ว่าอย่างไรผู้พลัดถิ่นทั้งหมดมาจากเขตปกครองอี้โจว พวกเขาต่างมีญาติและเพื่อนฝูงอยู่ที่ลั่วเจียงเสมอ ดังนั้นตอนนี้ในตัวเมืองมณฑลจึงรับผู้ลี้ภัยมาเป็นจำนวนมาก นายท่านไปพยักหน้าเข้าใจ ผู้ลี้ภัยบางคนนำทรัพยากรของครอบครัวมาด้วย และสามารถรับมือกับค่าใช้จ่ายรายวันได้บ้างชั่วคราว แต่ผู้ลี้ภัยที่หนีมามือเปล่านั้นมีมากกว่า เขื่อนพังทลายน้ำท่วมฉับพลันมันไม่เหมือนกับภัยธรรมชาติอื่นๆ น้ำมาอย่างรวดเร็วและรุนแรง และให้คนไม่มีเวลาเอาของมีค่าติดตัวออกมาด้วย เมื่อเป็นอย่างนี้ข้าได้แต่หุงข้าวโจ๊กเพื่อบรรเทาทุกข์ให้พวกเขา แต่นั่นไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาระยะยาวเลยจริงๆ หลังจากฝนหยุดตกนายท่านไปส่งเมล็ดข้าว2 ตันไปยังที่ว่าการมณฑลเพื่อให้การช่วยเหลือ ซึ่งเจ้าของบ้านรายอื่นๆที่พอมีหน้ามีตาต่างก็ทำเช่นเดียวกันนี้ ซึ่งถือว่าเป็นการสนับสนุนภาครัฐ แม้ว่าข้าวที่บริจาคชุดนี้จะไม่นับได้ว่ามากมายอะไรนัก แต่ก็ยังถือเป็นน้ำอีกหยดหนึ่งที่หล่นลงในถังสำหรับรวบรวมช่วยเหลือให้กับผู้ลี้ภัยในมณฑลลั่วเจียง ดังนั้นคำพูดของเซียนลิ่งผู้พิพากษามณฑลในขณะนี้ จึงเป็นการบอกเป็นนัยว่าอาหารในคลังของที่ว่าการมณฑลลั่วเจียงนั้นใกล้จะหมดลงแล้ว และการบรรเทาภัยพิบัติครั้งต่อไป จะสามารถกระทำได้ก็ต่อเมื่อต้องเปิดยุ้งฉางในเมืองมณฑลได้เท่านั้น แต่ละมณฑลต่างก็มียุ้งฉางเป็นของตนเอง ซึ่งสำรองเอาไว้ใช้เพื่อจัดการกับภัยธรรมชาติ แต่ในการเปิดยุ้งฉางแต่ละครั้งนั้นจำเป็นที่จะต้องยื่นคำร้องต่อที่ว่าการเขต ซึ่งเป็นหน่วยงานเหนือปกครองขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง ถ้าเป้าหมายของการยื่นขอเปิดยุ้งฉางเพื่อประชาชนในพื้นที่ปกครองก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ตอนนี้มีผู้อพยพจำนวนมากเข้ามาและจำเป็นต้องให้การบรรเทาทุกข์ หากยื่นขอเปิดยุ้งฉางเพื่อผู้อพยพ เกรงว่าคนในพื้นที่จะมีความคิดเห็นได้น่ะสิ ดังนั้นฟู่เซียลิ่งจึงขอให้พวกเขาใส่ใจกับคำพูดและการกระทำของชาวบ้าน และจะเป็นการดีที่สุดที่จะชักชวนพวกเขาให้รู้จักแบ่งปันน้ำใจ ให้รู้จักความรักไร้ขอบเขต แน่นอนว่าเขาไม่ได้สนใจแค่ผู้ลี้ภัยและคนในท้องถิ่นเท่านั้น ครั้งนี้รัฐบาลมณฑลมีเงินช่วยเหลือสำหรับบ้านทุกหลังที่พังทลายลงจากเหตุการณ์น้ำท่วม เขายังเห็นข้าวและข้าวสาลีขึ้นราในเวลานี้ด้วย และโดยพื้นฐานแล้วมันก็เหมือนกับในพื้นที่อื่นๆ เมื่อบ้านพังทลายลงเมล็ดพืชก็ชื้นและขึ้นราเป็นเรื่องที่หลีกไม่พ้น แม้ว่าตามทฤษฎีแล้วอาหารประเภทนี้จะไม่ฆ่าคนที่กินมันเข้าไปในทันที แต่การกินมากเกินไปก็ไม่ดีต่อร่างกายเช่นกัน ด้วยความสามารถในปัจจุบันของรัฐบาลมณฑลสามารถให้เงินอุดหนุนเฉพาะผู้ที่บ้านเรือนพังทลายลงได้ หากต้องการขยายขอบเขตการอุดหนุนช่วยเหลือ เกรงว่าต้องถามหาความสมัครใจของคนอย่างอาจารย์ไปได้เท่านั้น ในท่านไปได้ยินคำพูดของฟู่เซียนลิง เขาย่อมฟังออกว่าเซียนลิงกำลังบอกเป็นนัยๆว่าต้องการระดมการบริจาคจากเศรษฐีที่ดินเหล่านี้อีกครั้ง คราวนี้พุ่งเป้าไปที่คนในท้องถิ่นเป็นหลัก ในท่านไปครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง อันที่จริงนี่ก็เป็นเรื่องดีสำหรับเศรษฐีที่ดินอย่างพวกเขาด้วยเช่นกัน ตัวอย่างเช่น เขาเป็นคนในหมู่บ้านชีหลี อาหารส่วนใหญ่ที่เขาบริจาคจะแจกจ่ายให้กับชาวบ้านในหมู่บ้านชีหลี ซึ่งไม่เพียงพอแต่จะช่วยเหลือบ้านของตนเองและชาวบ้านในหมู่บ้านเดียวกันเท่านั้น แต่ยังสร้างชื่อเสียงให้กับเขาและครอบครัวไปของเขาอีกด้วย อย่างไรก็ตาม เดิมทีในท่านไปเองก็ตั้งใจที่จะบริจาคอีกสักชุดหนึ่งอยู่แล้ว จะดีกว่านี้ถ้าการบริจาคนี้ส่งตรงไปให้กับชาวบ้านในหมู่บ้านเดียวกัน ดังนั้นในท่านไปจึงพยักหน้าเห็นด้วย และบอกว่าเขาจะร่วมมือกับนโยบายของฟู่เซียนลิ่งอย่างแน่นอน เมื่อเซียนลิ่งเปิดหัวข้อขึ้นมาและในท่านไปก็ปล่อยออกไป หลังจากครุ่นคิดอยู่พักหนึ่ง เขาก็อดไม่ได้ที่จะถามคำถามเกี่ยวกับภาษีฤดูใบไม้ร่วงขึ้นมา แม้ว่าตระกูลไปจะมีภูมิหลังที่มั่นคง แต่ภัยพิบัติในครั้งนี้ก็ร้ายแรงเช่นกัน ทรัพย์สินของตระกูลไปไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในหมู่บ้านชีหลี่และในตำบลไปมา แต่ยังมีอยู่ในหมู่บ้านและเมืองอื่นๆในมณฑลลั่วเจียงอีกด้วย และแม้แต่ในเขตการปกครองปาชีและเขตปกครองอี้โจวก็ยังมีทรัพย์สินของตระกูลไปอยู่เช่นกัน เป็นผลให้เขาก็ได้รับความทุกข์ทรมานและประสบกับภัยพิบัติมากมายในหลายพื้นที่เหมือนกัน แม้ว่าตระกูลไปของเขาจะมีครอบครัวขนาดเล็ก แต่เขาก็มีบ่าวรับใช้มากมาย ข้าทาสก็ต้องเสียภาษีเช่นกัน ภัยพิบัติครั้งนี้ร้ายแรงมาก หากราชสำนักไม่พิจารณาลดหรือยกเว้นภาษีฤดูใบไม้ร่วงจริงๆ ฟูเซียนลิงผู้พิพากษามณฑลหยุดชั่วครู่หนึ่ง เดิมทีต้องการพูดคุยเรื่องนี้เป็นการส่วนตัวกับนายท่านไป แต่เมื่อเห็นว่าที่ปรึกษาส่วนตัวของเขาเองขยิบตาให้มา ฟูเซียนลิงผู้พิพากษามณฑลก็เข้าใจหลังจากครุ่นคิดเล็กน้อย การพูดคุยกับนายท่านไปเป็นการส่วนตัวจะเป็นความลับ แต่การพูดคุยในที่นี้ไม่ถือว่าเป็นความลับ ติดจะเปิดเผยเสียด้วยซ้ำไป ต่างฝ่ายต่างก็มีประโยชน์ และข้อดีอย่างหลังคือสามารถได้รับเกียรติและศักดิ์ศรีจากชาวบ้านได้ในระดับหนึ่ง อี้โจวเป็นเขตปกครองและมณฑลที่ได้รับความเสียหายโดยตรง สามารถได้รับการยกเว้นภาษีได้อย่างแน่นอนอยู่แล้ว แม้ว่าจะยังไม่มีคำสั่งอย่างเป็นทางการลงมาจากราชสำนัก แต่ฟูเซียนลิ่งผู้พิพากษามณฑลนั้นรู้ดีว่ามันเป็นไปได้ ไม่เพียงเพราะภัยพิบัติครั้งนี้เท่านั้น แต่ยังเป็นเพราะใต้เท้าเว่ยจือคือผู้ที่มาบรรเทาภัยพิบัติด้วยตนเอง ใต้เท้าเว่ยจือดำรงตำแหน่งมี่ซู่เจียน ซึ่งเป็นหัวหน้าสำนักราชเลขาธิการที่มีหน้าที่คัดกรองฎีกาต่างๆ ก่อนนำเสนอต่อจักรพรรดิ เขาเป็นที่รู้จักกันในเรื่องของความยุติธรรมและความซื่อสัตย์ แต่เขตปกครองและที่ว่าการมณฑลอื่นๆที่ไม่ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง เช่นมณฑลลั่วเจียงของเรา หากทางเขตปกครองไม่รายงานขึ้นไป มันก็เป็นการยากที่จะได้รับการลดหย่อนหรือยกเว้นภาษี เมื่อเทียบกับเขตปกครองอี้โจวแล้ว ภัยพิบัติในเขตปกครองปาซีเองก็ไม่ได้ร้ายแรงเช่นกัน ในเวลานี้ผู้คนพากันตื่นตระหนก และฟูเซียนลิ่งผู้พิพากษามณฑลคาดเดาได้ว่าใต้เท้าชื่อฉีผู้ว่าการเขตปกครองของเราจะไม่ยอมยื่นขอลดหรือยกเว้นภาษีฤดูใบไม้ร่วง เพื่อให้เขตปกครองที่ตนเองดูแลอยู่เกิดภาพลักษณ์ที่ไม่ดี การคาดเดานี้เกิดขึ้นโดยฟูเซียนลิ่งผู้พิพากษามณฑล ผู้ซึ่งไปเข้าร่วมประชุมที่เขตปกครองปาซีมาแล้ว2 ครั้ง และได้พบว่าท่าทีของผู้ว่าการเขตนั้นต้องการจะสื่ออะไรออกมา อาจกล่าวได้ว่าในแง่ของข้อกำหนดด้านประสิทธิภาพทางการเมือง ความปรารถนาของฟู่เซียนลิ่งผู้พิพากษามณฑลและหวังซื่อฉี่ผู้ว่าการเขตปกครองนั้นตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง น่าเสียดายที่หวังซื่อฉี่ผู้ว่าการเขตปกครองนั้นเป็นหัวหน้าผู้บังคับบัญชาของฟู่เซียนลิ่งผู้พิพากษามณฑลโดยตรง เมื่อได้ยินหัวข้อเรื่องการลดหย่อนภาษีหรือการยกเว้นภาษี เหล่าโจผู้เป็นพ่อที่ห้อยหัวก้มหน้าก้มตาอยู่ตลอดเวลา ก็อดไม่ได้ที่จะร่าเริงและมองไปที่ฟู่เซียนลิ่งผู้พิพากษามณฑลอย่างคาดหวัง หากปีนี้สามารถลดหย่อนหรือยกเว้นภาษีได้ กับครอบครัวอื่นนั้นเหล่าโจไม่ทราบ แต่ในครอบครัวโจของเราจะต้องสามารถอยู่รอดได้อย่างแน่นอน และชีวิตก็จะไม่ลำบากมากเป็นพิเศษ แต่เมื่อเขาได้ยินมาว่าหวังชื่อฉี่ผู้ว่าการเขตปกครองไม่เต็มใจที่จะรายงานความเดือดร้อนขึ้นไป เพื่อขอลดหย่อนภาษี เหล่าโจผู้เป็นพ่อและหัวหน้าหมู่บ้านต่างก็แสดงความผิดหวังอีกครั้ง หลี่จางเหลือบมองคนทั้งสองคนที่ทำท่าแสดงทุกอย่างออกมาบนใบหน้าจนหมดสิ้น แล้วก็ไม่ได้พูดอะไร หม่านเป่าและไปซ่านเป่าที่ร่วมรับฟังอยู่ด้วยความสนใจ หม่านเป่านั้นรู้ดีถึงความซับซ้อนของโลกภายนอก และรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่ฟู่เซียนลิ่งผู้พิพากษามณฑลจะรายงานเรื่องดังกล่าวข้ามหน้าข้ามตาหวังซื่อฉี่ผู้ว่าการเขตปกครอง หม่านเป่าได้แต่ถอนหายใจออกมาด้วยความเศร้า ไปซ่านเป่าเองก็ยังคงถอนหายใจเช่นกัน เด็กทั้งสองถอนหายใจเสียงดังเฮ่อ ฟูเซียลิ่งผู้พิพากษามณฑลหันไปมองลูกหมีตาดำกลมโตทั้งสองตัวที่ถอนหายใจจนไหลลู่ตกแล้วถามขึ้นด้วยรอยยิ้มว่า ถอนหายใจเพื่ออะไร หม่านเป่ากล่าวว่า มันน่าจะเปลี่ยนตัวชื่อฉี่ผู้ว่าการเขตปกครองเสียเลยนะ เปลี่ยนเป็นชื่อฉี่ที่ต้องการลดหรือยกเว้นภาษีให้ประชาชนเหมือนกับใต้เท้าฟู่เซียนลิ่งเสียยังดีกว่า เหล่าโจผู้เป็นพ่อตกใจมาก เขาเอื้อมมือไปปิดปากหม่านเป่าเจ้าลูกหมีตัวน้อยทันทีและกล่าวขออภัยซ้ำแล้วซ้ำเล่า ใต้เท้าโปรดอภัยด้วยขอรับ เด็กคนนี้ไม่รู้เรื่องเลยพูดพร่ำไร้สาระ ฟูเซียนลิงผู้พิพากษามณฑลก็ผงะไปเช่นกัน แต่เขากลับไม่ได้ถือสาสนใจหาความจริงๆ จึงหัวเราะออกมาแล้วกล่าวว่า ไม่จำเป็นต้องถือสาเอากับคำพูดของเด็กๆมาใส่ใจหรอกนะ ไปซ่านเป่ายังหันไปพูดกับหม่านเป่าว่า มันยากมากที่จะเปลี่ยนตัวชื่อฉี่ผู้ว่าการเขตปกครองสักครั้ง ถ้าเจ้าคิดจะเปลี่ยนชื่อฉี่ผู้ว่าการเขตปกครอง เจ้าหาทางคิดให้มีขุนนางที่ใหญ่กว่าเขามาหาเราเสียดีกว่า เจ้าจะได้บอกเขาให้ลดหย่อนภาษีให้กับพวกเราได้โดยตรง หม่านเป่ารีบดึงมือพ่อของตนเองออกและพยักหน้าหงึกงักครั้งแล้วครั้งเล่าอย่างเห็นด้วย ใช่ใช่ใช่ ถูกต้องแล้วขอรับเซียนลิงผู้พิพากษามณฑลตำแหน่งต่ำกว่าชื่อฉี่ผู้ว่าการเขตปกครอง ดังนั้นเซียนลิงก็เลยต้องเชื่อฟังคำสั่งของชื่อฉี่ แต่ว่าจะต้องมีขุนนางที่ตำแหน่งสูงกว่าชื่อฉีอยู่ด้วยแน่ๆ ดังนั้นชื่อฉีก็ต้องเชื่อฟังและอยู่ใต้บังคับบัญชาของผู้มีตำแหน่งสูงกว่านะสิจริงไหมล่ะ ฟูเซียนลิงผู้พิพากษามณฑลและนายท่านไปครุ่นคิดอย่างเงียบๆพร้อมกัน
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ นิยายทุกเรื่องที่เอามาอ่านลงในช่องสิบทิศ เราได้ทำการขออนุญาตผู้เขียนหรือผู้แปลแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ